ต้อง
ซื้อ
มีตังค์อ่ะ
ก่อน
เฮ้ยน่ารำคาญอยากได้นะ
ไม่อันนี้ ไม่
ซื้อให้นะไม่เอา
บางทีแบบฝึกให้แฟนเราติดนิสัยแย่ๆถ้าทำตัวอย่างนั้นนะน้ำว่า ในความคิดของน้ำไม่รู้
เหมือนให้ครั้งแรกมันต้องมีให้ครั้งต่อไปป่ะ
แต่มันก็ต้องรอดูโอกาสปะ
เออ ไม่อาจจะเป็นว่าครบรอบไงแค่วันครบรอบก็พ่อป่ะ
ใช
แต่อย่าง3 วัน 7 วันนี้นัดบอกเนี่ยไม่ใช่ละ
ไม่อันนั้นคือ3 วัน 7 วันนี้คือซื้อให้เพราะเสน่หา เออ
ต้องการอย่าง
อันนั้นเดือนแรกนะ
มากกว่า
อื่น
เดือนแรก
มีจุดประสงค์
เออ ใช
อย่างนั้น่ หรือเปล่านะค่ะข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ทำงาน
นะ
working woman
เป็น working woman ก็คือจะแบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างนี้มันก็จะมองว่าเหมือนกับผู้ชายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
ใช
ไม่
เราก็ต้อง
่
ไหว
มีความแบบว่าเข้มแข็งในตัวเองแบบเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งดูแลตัวเองได้ถึงไม่มี
ทำงานเอง
อืม
เธอ
เออ
ถึงไม่มีผู้ชายไงผู้ชายถึงจะเข้ามาเยอะ
ฉันไม่ง้อ
อืมเพราะว่าจะเข้ามาเกาะเราแทน
นะ
ไม่ใช่เขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราน่าจะแบบว่าร่วมชีวิตกับเขาได
ดูแลตัวเองได
เอ้อใ
ในเมื่อที่แบบว่า
้เออ
ช่
ลำบากเขาไม่อยู่อะไรอย่างนี้
คือบางผู้ชายบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงที่อ่อนแอ
อืม
ไม่ชอบผู้หญิงที่แบบ
แบบ กลับบ้านไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมารับตลอดแบบเก็บขี้
แย่ๆ
มา
ไก่ไม่ฝ่ออย่างเงี้ยผู้ชายไม่ชอบ
เนาะผู้ชายบางคนเขาก็ชอบที่แบบลุยๆมากกว่า
ใช่
อืม
ประมาณนั้นนะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นข้อต่อไปเขาบอกว่าคุณคุยกับผู้ชายคนอื่นบ้างในกรณีที่สมมุติว่าเขายัง
นะคะ เขาไม่สนใจ
ไม่เป็นอะไรกับเรายังแบบว่าแต่เราแอบชอบเขาเฮ้ยทำไมเขาเหมือนไม่สนใจเราอ่ะเราก็แบบอ่ะลองแบบเปิดใจดูไม่ใช่แบบปักใจคุยกับแค่คนคนเดียว
อืม อืม
คุยกับคนอื่นดูบ้างนะแต่อย่าให้รถไฟชนกันนะ <laughs> จะเป็นเรื่อง
แค่นั้นพอ
ไม่ก็แบบ คุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้แบบว่าเปิดใจให้คนอื่นบ้าง
อื
อื
ไม่แน่บางที
ม
ม
เขาสนใจเราจริงๆเขาอาจจะกลับมาหาเราก็ได้นะ
นะ
เอ้ยไปคุยกับคนอื่นเหรอเอ้ยรีบก่อนดีกว่า
อันนี้เคยใช้
ไม่นะอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
เคยใช้ใช่ปะ
ไม่เคย
ไม่เคย
นะหรือว่าจะเป็นข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่ายิงในศักดิ์ศรี
ค่ะ อืมอันนี้
อืม
ต้องทะนงตัวเองก่อนอย่าอ้อหอหมกตามเป็นผู้หญิงง่ายๆอะไรก็ได้ใครชวนไปไหนก็ไปอะไรอย่างนี้
จริง อืม
ไปหมดค่ะไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
ด้วย
ยอม
ถ้าไม่เสียตังค์ไปค่ะ
เออ
แหม มันก็มีพวกแบบว่ารวยๆอะไรอย่างนี้แต่อายุก็ประมาณ50อัพ
เออไม่ไหวมั้ง
รุ่นพ่อ
หัวงอกแล้วอะไรอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะ
เออไม่ไหวมั้งเออ
นะ
หรือว่าเข้าเป็นต่อไปนะคะเขาบอกว่าไม่ยอมเสียตัวในเวลาก่อนอันควร
อันนี้ใครทำได้นี่แบบว่า work มาก
ใช
อื่ ม
ซึ่งมีน้อยมาก
น้อยคนจริงหายากเดี๋ยวนี้เสียตัวก็ต้องตั้งแต่ เด็กสมัยใหม่นี่แบบ
12 13
มัธยมอ่ะโอ้
มหนึ่ง
ที่เห็นในข่าวไงที่แบบโน่นนี่นั่นก็เยอะ
อืม
เสียตัวไปโดยที่แบบไม่ตั้งใจก็เยอะ
ไม่ตั้งใจอืม
โดนข่มขืนก็มี
ใช่แต่บางทีแบบนี่ไปอ่านมาข่าวหนึ่งแบบเห็นแล้วแบบสลดใจมากเพราะเคยอ่านข่าวไหมแบบพ่อ
ค่ะ
ข่มขืนลูก
ข่มขืนลูกตัวเองจนลูกตัวเองเนี่ยท้อง
อืม
คือแบบโอ๊ยแบบโอ๊ยทำไมสังคมมันเป็นอย่างนี้เออ
อืมนะ
นะอ่ะแต่นี่ก็
นี่แหละ
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเราก็มีหลากหลายวิธี
ใช่
อืม
ที่มัดใจหนุ่มๆให้อยู่หมัดนั่นแหละด้วยมือของเราเองนะอยากให้เพื่อนๆลองนำไปใช้กันนะคะสำหรับช่วงหน้าช่วง
ค่ะ
Trend Lady นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ค่ะสำหรับช่วงที่ 3 ค่ะ Trend Lady ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้แล้วแน่นอนว่าสาวๆหลายคนก็กำลังรอฟังอยู่แน่นอน
ค่ะ
ว่าวันนี้จะมี trick อะไรมาฝากกันบ้าง แน่นอนว่าบัวก็ต้องมี trick แล้วก็เคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันอีกเช่นเคย หันมามองหน้าสองสาวแต่ละคนเริ่มรู้สึกไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ตัวเองเนี่ยอายุเยอะขึ้น
อุ้ย
อายุมากขึ้น
ผู้หญิงนะ
ใบหน้าไปตามวัย
คือถ้า
ริ้วรอย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัด
ผู้หญิงนะถ้าเกิดได้ยินคำพูดนี้นะ อย่างที่เธอพูดมาเนี่ยอายุเริ่มเยอะขึ้น
อายุเริ่มเยอะ
คือแบบในใจมันจะแบบ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเยอะข้างๆอาจจะเยอะกว่า
เนอะเน็ตเนอะ
ข้างตรงไหนอะ
แต่ฉันเด็กนะฉันเด็กสุดเอ้ยวันนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะเจ้แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะน้ำขาเพราะว่าวันนี้บวยมีเคล็ดลับง่าย
20
มันห่างอยู่ปีเดียว
ๆเคล็ดลับง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านเพื่อที่จะช่วยให้ใบหน้าของคุณสาวๆนั้นใสแล้วก็ไร้ริ้วรอย ข้อแรกเขาบอกว่า ไม่ควรที่จะนอนดึกหรืออดนอน อย่างน้ำเนี่ยไม่นอนดึกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำนอนเช้า น้ำตอนเช้าเลยทีเดียว
ได้ข่าวว่าวันนี้เดี๋ยวก็ดึกอีก
เออ มีงานเหรอ
เขาบอกว่า แม้ก่อนหน้านี้นะคะคุณนั้นจะเคยใช้ช่วงเวลากลางคืนหมดไปกับการอ่านหนังสือ
ค่ะ
วัยเราไงวัยเราเรียนอยู่
หมดไปกับการเล่นไลน์เช็ค
อ่านหนังสือ
Facebook
เล่นไลน์ Facebook ไลค์รูป Facebook อินตาแก
เออ
Instagram
รม นั่นแหละเขาบอกว่าแต่เมื่อคุณเนี่ยเริ่มที่จะ อายุเยอะขึ้น
อืม
มีอายุมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยว หันไปทางอื่นได้ไหม
อายุเยอะขึ้นนะเจ้นะน่ะไอกระดานสีขาวๆเนี่ยอายุเยอะขึ้นนะ
อ่า
เขาบอกว่าเมื่อคุณนี่เริ่มมีอายุเยอะขึ้นเนี่ยบางทีใบหน้าของเรานี่ก็ต้องการการพักผ่อนที่มากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนน้อยแน่นอนว่าริ้วรอยตามหาคุณแน่นอน
ค่ะ ถามหาแน่
ค่ะ
ข้อต่อไปข้อ2ควรที่จะดื่มน้ำในปริมาณอย่างน้อย8แก้วต่อวัน
ๆอืม
8 ถึง 10 แก้ว
ใช่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้อที่แบบบอกกันอยู่สม่ำเสมอเลย
ใช่แล้วที่เราบอกเป็นประจำดื่มน้ำออกกำลังกาย่
ใช ไม่ว่าจะเรื่อง
ทานอาหาร
ใช่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคุณผู้ชมค่ะดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย8แก้วต่อวันแล้วก็
อ่า
ค่ะ
ไม่ใช่แบบแก้วกระจึงหนึ่งนะต้องเป็นแก้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ2 ลิตรมากกว่า
ใช่ ใส่ปริมาณที่พอดีด้วย
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่อย่างแนทนะคะคุณผู้ชมค่ะน้ำอัดลม
ชา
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 เขียว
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 ชานม
ชานม นะใส่ไข่มุกด้วย
อันนี้ก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ไม่ได้ผลนะจ๊ะต้องเป็นน้ำเปล่าที่สะอาดและก็บริสุทธิ์เท่านั้นข้อต่อไปเขาบอกว่าไม่ลืมที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ควรบริหารหน้าด้วยการนวดใบหน้าง่ายๆอย่างที่คลิกก่อนๆ
ค่ะ เคยบอกไปแล้ว
ที่น้ำเคยบอกไปแล้วบริหารหน้า
แต่ไม่ยกเว้นนิ้วโป้งนะใช้นิ้วทุกนิ้ว
ค่ะ
นิ้วทุกนิ้วได้หมดเลย
ยกเว้นนิ้วโป้ง
เต้นคิโยมิได้ไหมย
แล้วก็ คน
ขี่เยอะ
ใช้
คี
มิ
นิ้วเหมือนกัน
โยมิ คนที่จะบริหารหน้าด้วยการอะไรนะน้ำ R E A O ว่า U
อู อีอู
U
แล้วก็ดูดแก้ม
ไม่ทำหน้าได้ใจจริง
U
อี
เอ้ยไม่บอกว่ามันช่วยน้ำ
อีอีก็หันไปฝั่งโน้น
E
อี
ๆดีออก
เขาบอกว่าหน้ามันจะเล็กลงนะจ๊ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่างดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดอันนี้สำคัญเลย
แนทปลงบ้างนะอีพวก ที่มีแอลอะยาดองยาดองข้างทางอะไรอย่างเงี้ยหยุดบ้างนะ
หยุดบ้างนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลำยอง
เหมามายกโหลเลยนี่วันนั้นเห็นอยู่นะ
กลับจากจังหวัดจากต่างจังหวัดคือไปทำงานกันนะโอ้ยน้ำแวะร้านยาดองกันไหมโอ้โหชวนฉันนี่แบบ
แวะร้านยาดองก่อน
หลอกตั้งแต่ไปทำงานต่างจังหวัดด้วยกันละโกหกตั้งแต่ตอนนั้น
มองหน้าฉันไปยาดองเนี่ย จำได้พี่แพมจำได้
เฮ้ยไปด้วยกันเหรอ ไปด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวเอาพี่แพมมาเผาเลย
นะคะ
ให้นางคิดไว้ก่อนนะบ๊วยแล้วมาข้อต่อไป
อ่ะ เขาบอกว่านั่นแหละควรที่จะหลีกเลี่ยงนะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด รวมถึงบุหรี่ด้วย
ใช
อันนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ
่
อืม
ข้อต่อไปหลีกเลี่ยงการตากแดดเป็นเวลานาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสงแดดที่แรงจัด เนี่ย
อืม
คือช่วงที่ผ่านมาช่วงที่มันหนาวแล้วมันก็กลับมาร้อน
ใช่
แล้วก็ร้อนโดยที่แบบว่า ร้อนจริงๆอะร้อนมากๆอะ
ไม่ใช่แค่แสงแดดอย่างเดียวแสงไฟที่สาดเข้าหน้าเราตอนนี้ก็เหมือนกัน
สาสองหน้า อันนี้ก็เหมือนกันมาเพราะมันมี UV เนาะ
อืม
มันทำร้ายผิวพรรณแล้วก็ผิวหน้าของคุณได้
อันเนี้ยเขาบอกว่าร้ายกว่าแสงแดดอีก
ค่ะ
ใช่ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณสาวๆนั้น
งั้นรีบบังแดด
นี่บัง เฮ้ยแต่ว่ามีดว
นั่งอัดรายการอย่างนี้
งอาทิตย์ที่ตัวเองนะ
ของน้ำนี่น้ำ
เรา
ใครเข้ามาสิฉันจะช้อนกลับไปแน่ อย่าหันมามองหน้าฉันนะหันไปหาแนทเลย
แม่งมี reflection อยู่ในหัวตัวเอง
หันไปดูหน้าผากตัวเองว่าเหอะไม่กล้า
อะไร
ว่าคนอื่น
ก็ไม่เยอะเท่านี้นะคุณผู้ชมเห็นหน้าได้ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทาครีมกันแดดนะน้ำเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ทาไปเลยบนหน้าเนี่ยคุณผู้ชม
คือเป็นประจำทุกวันเนี่ยเราก็ต้องทาอยู่แล้วก่อนออกจากบ้าน
ทาอยู่แล้วใช่ แล้วให้ดีนะควรที่จะทาซ้ำๆสม่ำเสมอด้วย
อืม
เพราะบางทีแบบ
แต่ในชีวิ
มันอยู่ได้แค่แบบ3-4 ชั่วโมง
ตจริงชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวอยู่
ใช่เพราะว่าพอทาเสร็จแล้วเราแต่งหน้าเนาะ
ไม่ทาอยู่แล้วอืม
ใครจะแบบว่าทาครีมกันแดดทับ
มาเติม
blush on
ใช่ไหม
ทับ
แต่เคยดูใน YouTube ว่ามีวิธีเติมครีมกันแดดที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วก็เติมลงไปได้ลองไป
ขนตาโน่นนี่นั่นไม่มี วิธีทา เอ้ย work
search ดูได้ใน YouTube มีแต่เราไม่เคยทำ
เราไม่เคยทำมันเราคิดว่ามันเสียเวลาปะ
อืม คือมันเสียเวลา
อ่ะข้อต่อไปเขาบอกว่าให้คุณนั้นใช้โลชั่นอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ มีอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้แก่ง่าย เช่น
อืม
อยู่ในห้องแอร์หนาวๆ
ค่ะ
จัดๆนานๆมันก็ทำให้ผิวแห้งเหี่ยวแล้วก็แก่ง่าย
อืมนะ
นะ
นี่แหละก็เป็นเคล็ดลับดีๆเนาะที่นำมาฝากในวันนี้
ใช่แล้ว
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงามความรักแล้วก็เรื่องราวที่บ๊วยบอกไปว่าไม่ให้แก่เร็วนั่นเองนะ
ใช่แล้ว
ดีๆนะคะและสำหรับวันนี้เวลาของรายการของเราเนี่ยค่ะก็หมดลงแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ